ผมเป็นหยังคืออยู่นำกันอยากรู้จักว่ามันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากส่ำใดตัวผมบ่ได้เด้
เปรียบเทียบกันได้ว่าจะไประหว่างงัวกับควาย
ผมเลยเอามาอยู่นำกัน
ครับ
ครับงัวนี่ก็อยู่นำกันครับ เขาสู่จักว่ามันเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก
ครับ ครับ
แต่ว่าพื้นควายนี่มันสิกินหญ้าบ่เรียกปล่อยมามันกินตัวซุนี้มันอยากเรียกแน่
งัวนี่ที่เรียกหญ้าแหน่หน่อยนึง
แม่น
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกลอกครับ มื้อนี้เรามาโซนทางอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง มาสอบถามเลขา อบต.นาสะแบงพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับ มาสอบถามว่าอันใดเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายกว่ากันนะครับ นอกจากนี้ยังสิพาพี่น้องมาเปิดตูควายงามเพิ่นตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นตั้งชื่อว่าเพชรบึงกาฬว่าซั่น บรรยากาศที่เป็นแนวใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปสอบถามเบิ่งเนาะครับเนาะนี่พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว ท่านเลขาบรรเลงเนาะท่านเนาะ
ครับผม
เป็นเลขาอบต.นาสะแบงพี่น้องอยู่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ เนาะผมมื้อนี้เกินเลย มาเยี่ยมยามถามข่าวเล่าพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเทิงควายแล้วก็เลี้ยงเทิงงัวเนาะท่านเนาะ
ครับ
มาเที่ยหนึ่งเที่ยที่สองที่แรกเสียงบ่มีพี่น้องก็เลยบ่ได้อัปโหลดลง ครับเอามื้อนี้มีหยังแหน่บอกพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก่อนเอาควายก่อนไปพาไปเบิ่งควายก่อนพี่น้องส้มควายงามอย่างเดียว
ครับส้มมื้อนี้มาส้มควาย ส้มไอ้เจ้าเพชรนี่
อันนี้
ไอ้เจ้าเพชรบึงกาฬ
โอ้เพชรบึงกาฬ
ให้ซื้อเพชรบึงกาฬ
ไอ้ พ่อแม่เพิ่นมาจากทางไหนล่ะครับนี่
ของเพิ่นนี่นี่มานำเพิ่น เป็นที่แรกมันมาจากตลาดมันมาอยู่ในสิงห์
โอ้มันมาตัวเดียวเลยบอกว่าได้ทางไหนเลยบ่ท่านนี่
พุ่นครับแม่เขา
โอ้พุ่นพี่น้องแม่เพิ่น
เพราะว่าอยู่ใน YouTube นี่เขาสิมีตั้งแต่ไอ้เจ้า ไอ้เพชรอุดร
ครับ
เจ้าสร้างอุดรเขาก็อยากมีบึงกาฬนำกันเลยว่าใส่ไอ้เจ้าเพชรบึงกาฬนำเขา
ครับ อ๋อที่ไปที่มาเพิ่น
ก็สิได้ซื้อไอ้เจ้าเพชรบึงกาฬ
ครับ
ให้มีบึงกาฬนำเขาเนี่ยให้มีจังหวัดบึงกาฬนำเขาใน
ให้มีควายงามเนาะเขาเจ้าเนี่ยเนาะ
YouTube ก็ได้
ครับครับแม่นพี่น้อง
งามบ่งามเขาก็ ว่านำเขาเพราะได้มีชื่อบึงกาฬติดนำเขา
ครับ ตัวนี้เพิ่นได้อันจักเดือนแล้วครับนี่
ก็บ่ทันได้น้องครับตัวนี้
ประมา
ประมาณขว
ณ10 เดือนในบ่นี่ครับ
บนี่เพิ่นว่าขวบประมาณเดือน6เดือน5เดือน6ครับ จากกำนันเก่าในสิงห์
อ๋อ
ตัวนี้ก็ถือว่า
เดือน 5เดือน6น้ำเฮานี่ก็หัวแต่เดือน2เนาะ
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ประมาณ8เดือนได้บ่ท่านนี่เนาะ8 เดือน
วาน เศร้านม
สูงประมาณ120พี่น้องตัวนี้ขนาดลูก 8เดือนนะครับนี่ใหญ่งามคักนี่
ครับผม ตัวนี้ผมมักแข้งขา
ครับ
ขาใหญ่
ครับ
ช่วงล่างใหญ่
ครับ เขานี่ออกทางลุงเพชรไว้เนี่ยเบิ่งนี่เนาะ
ว่าเป็น มีเขากล่อม
ครับ
ก็เลยไปถามซื้อมาที่แรกบัดเพิ่นเอามาส่ง
ครับ
ไอ้เจ้านี่ ครับก็
โอ้งาม งามพี่น้องหน้าแข้งหน้าขา
เฮาก็บ่ได้ว่า
เนาะ
ลูกสายตัวนั้นตัวนี้ดอก
ครับเฮาเป็นตัวผู้เด้เนาะ
ครับตัวผู้ครับ
เฮาเอาไว้จะเป็นนี่ยังก็เป็นไอ้พอ
เป็นไว้ถ้าจับสัตว์
เอาไว้จะ
ภาษาบ้านเฮาว่าเอาไว้ถ้า
ไว้เป็นพอพันธุ์ในอนาคตเนาะ
จับว่าแม่มันสิขึ้นตอนใด
ครับโอ้ว่าจะจับสัตว์เอง อันนี้เฮาเนี่ย
แม่นครับ
โอ้
ทีนี้เฮาจับสัตว์มันสิรู้จักว่าขึ้นบ่ขึ้นแล้วเฮาก็เอาพ่อตัวใหญ่มาทับ
เอาพว กตัวนี้น้อยเนาะ
ครับผม
มันไปดมก้นแม่ดมก้นตัวแม่แล้วเฮาก็ฮู้ว่าเป็นสัตว์
ครับผม
ครับหลังจากนั้นเฮาก็เอาควายทางอื่นมาทับ
แม่น
ครับตัวนี้เขาจะมาให้เท่าใดล่ะท่านนี่
เขาเจ้ามาให้ผม 25,000 แต่ผมบ่ว่า
ตอนนี้ยังบ่ได้
เพราะว่าผม
บอกแล้วท่านเนาะ
ก็สิเลี้ยงมันหยังเด้บัดนี้ YouTube เขาเจ้าซ้ำนี่แหละครับว่าสายนั้นสายนี้ราคา 200,000 300,000 เพราะว่า
250,000 จริงๆ
เฮาบ่ขอดอกครับแต่แค่ได้ 30,000 10,000 25,000นี่ก็เก่งแล้ว
โอเคแล้วท่านเนาะ
ครับก็ขอว่ามีรายได้ก็พอแล้วแต่ว่าพื้นหุ่นก็พอใช้ได้อยู่
โอเคอยู่เบิ่งทรงสิใหญ่เป็นหน้าอยู่นี่เนาะ
ครับผมครับ
ครับอันแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่บอกกันบ่พ่อเพิ่น
พอเพิ่นนี่บ่บอกครับ
ครับอาจจะเป็นกล้วยบ้านหรือกล้วยงามเฮาก็บ่ฮู้จัก
แต่ว่ามันเป็นมาจาก
นำก็นั่นเก่า
ครับผมมาจากกันเกานะสิงห์
ครับ
แต่ว่าผมนำไปถามแล้วเพิ่นก็ว่ามันมาจากตลาดเขาเจ้าขายส่งมาเลยว่าซั่น
เฮาก็เลยบ่ฮู้นะเพิ่นเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องว่านี่
นี่กับแม่นี่ครับ แม่เพิ่นนี่ แม่พ่อยนี่ครับให้ซื้อนี่เพิ่นอยากปกติเพิ่นสินอนเว้น
คือพ่อ ครับ
นะครับแม่นี่เพิ่นสินอนเว้น
อ่างใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยนี่
แม่นี่อ่างใหญ่ช่วงล่างขาใหญ่คันเป็นภาษาบ้านเฮาก็ว่าเอามาไถนา
ครับ สูงประมาณ125ไปหา130พี่น้องนี่
ตาแต้มแจ่มจ้ำ
ครับ
คือหมายความว่าเฮาเอามานี่มันเป็นควายที่ว่าอ่างใหญ่ช่วงล่างใหญ่
ครับ
หน้าตากับพ่อเบิ่งี
ม ขวนพร้อมเนาะเนี่ยเนาะแนวเบิ่งเนาะทั้งสี่เฮ้ย
ครับขวนมีนี่มีลูกส่วง
ส่วงข้างหน้าเพิ่นน่ะเนาะ
ครับมีนี่
อ่างใหญ่หนาพี่น้อง
เพิ่นว่าคันมีนี่มันสิ บ่ย่างปานใดมันบ่แย่งภาษาบ้านเฮา
ครับ พัฒนาอีกเที่ยหนึงท่านเนาะเอาควายใหญ่ๆพันธุ์ใหญ่ๆมาใส่เนาะ
ครับผม
เบิ่งหางมันก็หัวเกือบฮอดดินพี่น้องเลย
หาก็พอใช้ได้อยู่
ครับ
แต่ว่าก็ฮู้อยู่แล้วครับบ่เป็นหยังอันนี้ฮู้
ครับเพิ่นผิดกินเพิ่นมาดมซื่อๆพี่น้องเลย
บ่ให้บ่ให้บ่ครับบ่เฮาบ่ให้ครับบ่ให้อันนี้
เอาเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งอีกโคมต่อไปบาดนี้เนาะ
ไปหาหัวหน้ามันจะให้ซื้อดอก
ครับเพิ่นมีท้องไปครับนี่หรือยัง
อันนี้ใกล้สิออกแล้วครับนี่
โอ้ได้พอทั้งขั้นทับอยู่นี่หรือมาน้ำเพิ่น
พอนี่ มานํเพิ่นแต่ว่าผมเห็นอยู่
อ่างใหญ่พี่น้องนี่
ครับอ่างใหญ่
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีก
คาดว่าอีกเดือน2เดือนนี่แหละ
ครับอันนี้
อันนั้น
ตัวนี้ออกได้จักมือท่านนี่
อันนี้เจ้าทองคำนี่ครับนี่เจ้าทองคำนี่
โอ้ซื้อเพิ่นซื้อทองคำ
เจ้าขี้มึนใหญ่เนี่ยเจ้าทองคำนี่ครับ
โอ้ดื้อว่าเถอะ
นี่เจ้าทองคำนี่
ตัวผู้เนาะ
ครับตัวผู้
ครับนี่
ปุกปุย
โอ้หาง ขน
มื้อนั้นพ่อค้าเพิ่นก็ย่างวนอยู่
ครับ
ผมก็บ่ว่าจังได
ครับ
เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าแล้วมันก็เป็นตาเอาแต่เขาเจ้าว่า
ครับเห็นได้ไง
แต่แม่นเอาไปใส่บักซูโม่
หางมันเนาะ
ครับบั้นท้ายมัน
ครับ
คันแม่นควาย หรือว่าตามที่ YouTube เขาเจ้านี่คันแม่น หุ่นลักษณะนี่ก็สิแพงเติบอยู่ของเขาเจ้า
ครับแต่พวกควายงามมาเจ้าอันที่มีอันนั้นจักหน่อยเนาะแต่บ้านเฮาก็โอเคอยู่ค่อยๆพัฒนาไปแล้วท่านเนาะ
เขาเจ้าเพิ่นว่ามีสายพันธุ์
ครับ เอาเพิ่นคือได้มาหยอกทางนี้ซั่นเพิ่นไปได้หมดบ่
เพิ่นติดแม่ใหญ่เพิ่น
บ่
อันนี้แม่ใหญ่เพิ่น
โอ้บ้านนี้อันนั้นคือลูกเพิ่นบ่
ครับแต่ว่า ไอ้ตัวนั้นนี่ ผมก็สงสัยว่าลูก
ลูกสาว โอ้มานำกันว่าเถาะครับ
แต่ครับตอนนี้มาอยู่คอกเดียวกันมานำกัน
ครับ เขาบ่ได้อันนี้
ครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งอีกโคมนี่พี่น้องเมื่อกี้ลูกเพิ่นครับ
ลูกเจ้าแหละครับ
อันนี้สูงประมาณ 100อันนี้130พี่น้องตัวนี้
เจ้าทองคำ
อันนี้ซื้อไหนครับเพิ่นเนี่ยแม่ทองคำนี่
อันนี้ใส่ซื้อมวนแล้วมันบ่สบายก็เลยใส่ซื้ออีนางเอ็น
โอ้มันเป็นไงเพิ่นว่า
อีเอ็นใส่แล้วมันบ่สบายป่วย
โอ
ใส่ซื้อมวนๆให้ก็เลยเปลี่ยนซื้อใหม่เป็นซื้ออีเอ็นซะ
้ ครับเอ็นไปเลย บ้านๆเลย
เอ็นสักไปเสร็จละ
อันนี้จักปีหรือท่านนี่สี่
ลูกแรกลูกแรกนี่
ลูกแรกเพิ่นนั่นแม่นบ่
ลูกแรกแก้วทองคำนี่แหละครับลูกแรก
อ๋ออีกจัก
ลูกสองนี่เขาเจ้าซื้อมาจากผมเพิ่งผสม
ก็
ไอ้เพราะว่าเขาเจ้าซื้อมา 7-8 หมื่น
ครับ
ตัวนั้นก็เพิ่งเอามาผสมลูกแรกแล้วก็อยากเบิ่งลูกมัน
อ๋อพอได้ท้องนี่ว่าเถอะ
ครับผม
เขามีท้องหรือเปล่าท่านนี่
ได้
ได้รอบหนึ่งยัง
สิรอบแล้วครับ
สิครบแล้วมั้งครับ
ครับคาดว่าติดแล้วล่ะ
ติดแล้ว
คือเป็นอย่างนี้ถ้าเฮาให้หลายพี่หลายเนี่ยมันสิติดยาก
ครับ
เนื่องจากว่าไขมันมดลูก
อืม
ก็เลยสิติดยากก็จึงเอาแบบนี้
ครับ ครับ
คือวิธีอยากบอกพวกน้องๆให
ครับ
ม่การเลี้ยง สัตว์นะครับบ่ว่าสิเป็นโคกระบือ
ครับ
เฮาจะให้มันอ้วนหลายถ้าอ้วนหลายเนี่ยมันจะติดยากการผสม
อืม ครับหลักการนะเนาะ
ครับให้มัน ลงโต
ครับ
หมายความว่าลงโตแล้วให้มันติดแล้วเฮาจังบำรุงต่อไป
ครับ นี่คือควายเพิ่นพี่น้อง
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เพิ่นเลี้ยงตั้งแต่งัว
ครับวัว
บาดนี้เดี๋ยวสิถามเพิ่นคือกันล่ะว่าเป็นหยังเพิ่นคือได้ ไอ้ค่อยๆทยอยปล่อยงัวแล้วก็สิมาเลี้ยงควายพี่น้องค่อยถามเพิ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวมันต่อพี่น้องเป็นจังได เดี๋ยวค่อยสิถาม อันนี้เป็นจังไดมาอยู่ห้องหน่อยหลายปานใดครับไอ้งัวตัวนี้
อันนี้ ผมแค่ปันมังเนี่ย
โอ้ตอนแรกน่ะนะ โอ้
อ้อย ว่าซั่นมาอยู่นำผมครับ
ครับ อันเฮามีวิธีการแนวใดค่อยให้เพิ่นฮู้งัวควายนี่เฮา
ผมมีแค่สองตัว ลักษณะคันเฮามีไม้แส้ถ้าเฮา อยู่นำฟาร์มใหญ่ๆเขาสิมีไม้เกาะแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาแส้เนาะ
โอ้ ครับครับ
เฮาเข้าไปต่อยตรงที่ใต้ต่างนี่ครับหรือว่าใต้
ใต้ข้อเพิ่นนั่นบ่ครับเป็นย่านๆพี่น้องเห็นบ่ครับเป็นย่านๆนะครับ
ครับ ใต้เอิกบักพร้าวนั่นแหละครับไปขูด ไปหะ
โอ้เพิ่นมักแนวนี้บ่ท่อ
ครับผม คือจะให้ทำได้ฮู้เบิด นะครับอยู่นี่สิฮู้เบิด
ครับ
พ่อค้าเก่าว่าซื้อมาจากตลาดลูกน้อยๆลูกที่ผมขายนี่
ครับ
สุดนี้ผมซื้อมาจากบ้านสัตว์งามตอนซื้อมานี่
ครับ
35,000แต่ว่าผมขายลูกไป3
ครับจะได้ทุนแล้ว
ครับต้องเหลือก็เหลืออยู่ 5,000ครับแม่น
ตอนนี้ก็กำไรแล้วบัดนี้ ล่าสุดที่เพิ่นมีท้องมันทับจังไหนท่านนี่
ทับของพอยุ่นฟาร์ม
เพิ่นเป็นสายใดท่าน
ม็อบครับมาละพัน ครับไอ้
โอ้งัวไทยไงบ่ได้บามันบ่ได้
ครับบะ
อินดูบาชื่อหยังมันว่าแต่ว่าเป็นไทยไง
ก็เอิ้นบามันก็แม่นนี่แหละครับ ลักษณะงัวฟาร์มแต่ว่าเป็นงัวบ้านเฮางัวใหญ่
เป็นบามันลูกผสมแต่ว่าไทยไงแม่นบ่ท่าน
ครับผม ใหญ่ทั่วหัวเฮาเพิ่นเด้
โอ้ท้องอ่างเลยเพิ่นจะคลอดตอนไหนล่ะท่านนี่
อันนี้กับแม่นี่คือไล่กันแหละผมเบิ่งทรงแล้วเพราะว่าลงเต้าเบิดแล้วครับเนี่ย
ครับ
ครับลงเต้าแล้วบ่ว่าสิเป็นแม่
นมเพิ่นจากกันนี่แล้วเนาะ
ครับแม่เจ้าไอ้ เพชรบึงกาฬกับ
อันนี้เพิ่นชื่อไหนก่อนงัวท่านตัวนี้
ที่แรกให้ซื้อดอกครับ
<laughs>
อีดอกหลัก
เออเป็นจังไดบัดนี้
อีดอก
ครับ
อันนี้ครับอันนี้
บัดนี้เป็นจังไดเปลี่ยนเป็นจังไดบัดนี้
ต่อไปนี่คือหมายความว่าถ้าได้ลูกผมลักษณะคือเฮาสิเลี้ยงต้นน้ำต่อไปก็สิปล่อยออกป้ล่อยออกก็สินำงัวนี่ออกไปเลย
โอ ครับ
ก็สิเหลือตั้งแต่ใน กล้วยไว้กระบือไว้อันนี้เฮาก็สิปล่อยออกไป
คือโอ้ท่านพ่อมันออกลูกปุ๊บนี่ท่านก็สิปล่อยแม่นบ่ครับนี่
ได้รอบปี
โอ้ลูกเพิ่นน่ะนะ
ครับผม
ท่านก็สิปล่อยไปเลยเป็นโคมเป็นโคมไปเลย
ครับ สมมุติว่าเฮามีหาแม่คือผมเนี่ยมีหาแม่
ครับ ครับ
ปีนี้ผมสิได้ หาโตหามัน
ครับ ครับ
สมมุติว่าคันได้หามันนี่ปุ๊บ เฮาถ้าได้รอบปีมาเฮาก็ขายไปเลยเฮาก็เสียเงินแสน
อืม
ครับอย่างบ่ได้นี่ก็ตัวละ 20,000
ครับทิมๆเนาะ
ครับ
ครับ
เฮา
ต่อไปสิเหลือตั้งแต่ควายอย่างเดียวพี่น้องเรา
ครับผม
เดี๋ยวสิถามเหตุผลให้ฟังเอ้าเบิ่งตัวต่อไปเบิ่งพี่น้อง
ตัวนี้เป็นบามัน
เป็นบามันลูกผสมบ่
เป็นบามัน แต่ว่าลูกผสมมา
หลัง
แต่ว่ามาจากตลาดแต่ว่าแม่มันมาอยู่บ้านผมนี่แหละผมเห็นแม่มันตัวใหญ่
โอ
ก็เลย้ซื้อมามันจึงออกบามันครับเขาจะงุ้ม
ครับ
นี่ครับ
เป็นลูกผสมไปเนาะท่านเนาะ
ตะกี้แค่ปัญญังนี่ครับนี่ครับเขาสิงุ้มถ้าเบิ่งบามันนี่ครับ
โอ้ ครับ
ถ้าเบิ่งบาซินนี่หัวตรงนี้ซีโนนี่
ครับ
ลักษณะที่ว่าเฮาเป็นคนเลี้ยงใหม่
ครับ
ให้สังเกตหน้า
ครับ
สังเกตหน้าถ้าเป็นบามันนี่สิลุบ
อืม
กระบาลเฮานี่มันสิลุบลงนี่คือบามัน
ครับครับ ครับ
เขาสิงอนี่ครับสิออกบามันหูใหญ่
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นซอดบาซินหรือว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นบาซินตัวนี้สิโนออกมา
ครับ ครับ
เป็นคันธนู
อืม
ลูกสิห่างครับลักษณะนั้น
ครับ
จะไปซื้อ
ครับตัวนี้เพิ่นพ่อผสมหรือเปล่าท่านนี่
ตัวนี้ม่านได้ 4-5 เดือนแล้วครับเนี่ย
บอกพ่อทางไหนครับแบบนี้ในท้อง
พอตัวเดียวกันครับพอของพอยุ่นฟาร์ม้
โอ
ตัวเดียวกัน
ครับ
ทั้ง3แม่
ไทยไงโค้งสร้างไงลูกผสมมันเนาะ
ตะกี้นี่แค่ปันหยัง
โอ
นี่ค้รับ
ครับ
วิธีให้ง่วงหูกับบ่ยากเอาไม้มาเคลียร์นี่ครับนี่เคลียร์ตรงนี้
โอ้เพิ่นมากกว่าถอ
นะครับเคลียร์ตรงนี้หรือว่าเก่าตรงนี้นี่
ครับ ครับ
เอาไม้ต่อยตรงนี้ครับนี่ง่วงแค่ปันได้ก็ลึง
อืม
ตะกี้ใกล้บ่ได้นี่ครับคันมันขาดซื้อมาใหม่ได้ปืนยิงเอา
ค่อยจะจับเพิ่นได้
ครับก็ได้จับกันได้
ทับตัวเนาะท่านเนาะทั้งสองตัวเนาะ
ครับทับโตทั้ง3แม่
ครับทั้งสองแม่
แต่ว่าก็สิลองเบิ่งลูกมันเนื่องจากว่ามันเป็นแม่ใหม่
ครับ
เห็นแม่เขาใหญ่
ครับ
เขาซื้อมาเฮ็ดแม่บอก
ได้ลูกมากับ ว่ากันไปก็เอาเต้ากล้วยมาบัด
ครับรอบปีก็สิว่ากันไป
กลับมาเบิ่งแม่ที่สามแล้วพี่น้องบัด
เอาเบิ่งแม่เข้าครับนี่
มองเลี้ยงแล้วแม่นเบิดเด้อพี่น้องพุ่นเหมาะสำหรับเลี้ยงควายพี่น้อง งัวก็บ่ปานใดเพราะว่ามันเป็นไร่นาเก่านะท่านเนาะ
ครับ
อ้าวแม่นี่เป็นจังไดท่านบัด
มองเรียนใน 20 กว่าไร่ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นแม่เข้า
ครับที่เลี้ยงมาตลอดแม่นบ่ท่านนี่
เป็นหยังคือเอาไว้
ครับ
มาอยู่น้ำผม ก็ คือกำไรเลยล่ะส่วนหลายก็กำไรเบิดเลยล่ะ
เพิ่นได้จักตัวท่านมาอยู่นำท่านนี่
มาอยู่น้ำผมได้3ตัว
สามตัวตัวนี้ตัวที่สี่ได้ทองนี่
ครับ 3แมน
พ่อกับพ่อเดียวกันกับเมื่อกี้นี่บ่
ครับเดียวกัน
โอ
ตัวนั้นสั้วก้อนครับหนึ่งตัวนี้ที่2ตัวนี้ก็ที่3
เพิ่นนี่อ่างใหญ่อันนั้น ครับ
แต่ว่าเป็นงัวไทยใหญ่บ้านเฮางัวไทยบ้านเฮา
ครับ
เขาเอิ้นภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าลูกกระทบ
อืม
เนื่องจากว่า มัน ติดสัตว์เร็ว
อืม งัวบ้านเฮาเนาะ
ครับงัวบ้านเฮางัวแม่นี่มันติดสัตว์เร็วไงเพราะว่าออกลูกปั๊บเนี่ยบ่เกินเดือนปลายมัน
ทับอีกเป็นสัตว์
จับสัตว์ ครับผม
อืม
ก็เลยเอาไว้
ครับ
ว่าแม่นี่
อืมชื่อไหนท่านนี่
ซื้อได้เอิ้นได้เท่าแล้วครับ
<laughs> มาอยู่เฮาโดนเฮาเลยเพิ่นเอิ้นไอ้เฒ่า
แต่ว่างัวกับบ้านได้เท่าแล้วครับเมื่อบางช่วงแล้วกับบ้านเท่าแล้วแต่ว่าใส่ว่ามัน จับสัตว์ง่ายเขาก็เลยเอาไว้
เอาบัดนี้สิถามพี่น้องนี่ครับว่า ที่ไปที่มาจังไดแต่ก่อนเลี้ยงวัวหรือจังไดค่อยได้มาเลี้ยงควายมีเหตุผลแนวใด บอกให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ว่าพื้นเฮานอนหน้าเนาะ
ครับ
ก็จะได้เลี้ยงครับเฮาไปเบิ่งของเขาตัวละแสนสองแสน
ครับ
ฟาร์มใหญ่เพิ่น
ครับ
ยามมื้อแลงเฮาก็นอนเบิ่งเด้
ครับโอ้
เบิ่งซ่องหัวหน้านี่แหละครับเบิ่งซ่องไทยซ่อง
มองนอนพี่น้อง
ไทบึงกาฬนี่ล่ะพากินพาเลาะนี่ล่ะเบิ่งไปเบิ่งมาก็ซ่องอื่นๆ
<laughs> พากินเที่ยวเรียน ครับ
ครับมันก็เกิดความคิดขึ้นมา
อืม
เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮาอยากขยับขึ้นมาลองเบิ่ง
ครับ
ผมเป็นหยังคืออยู่นำกันอยากรู้จักว่ามันเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากส่ำใดตัวผมบ่ได้เด้
เปรียบเทียบกันได้ว่าจะไประหว่างงัวกับควาย
ผมเลยเอามาอยู่นำกัน
ครับอืม
ครับงัวนี่ก็อยู่นำกันกับ เขาสู่จักว่ามันเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก
ครับ ครับ
เดี๋ยวว่าพื้นควายนี่มันสิกินหญ้าบ่เรียกปล่อยมามันกินตัวซุนี้มันอยากเรียกแน่
อืมงัวนี่ที่เรียกหญ้าแหน่หน่อยนึง
แม่น
ครับ
คือวัตถุประสงค์เนี่ยหรือว่าในหลักการเฮาเลี้ยงเนี่ย เฮาเฮ็ดนานะครับ24ไร่เนี่ยขายปีนึงบ่ได้เกินบ่ถึงหมื่นเด้
อืมขายข้าวนี่นะครับ
ได้ปีละ 7,000 8,000
โอ้ครับมันน้ำท่วมบ่ท่านแถวนี้
ครับน้ำท่วมมันเป็นเอาน้ำแจงน้ำไหลลงมาจากพุ่นแล้วครับจากทางหนองจันจาก
หรือแนวใด ครับมันเป็นอ่าวมันเป็นแอ่งหน่อยนึงนะท่านเนาะน้ำสิท่วมเนาะ
อำเภอ แม่นผมน้ำเฮาเนี่ย
น้ำเฮา
ปกติ
ปาดไปนั่นเพียงคอพุ่นบ่นี่น้ำเฮาอยู่เนี่ย โอ้ครับ
ก็เลย นำเขามาหมายความว่าเฮามีหาแม่รายได้ผมยังขี้ไล่ผมก็สิได้อยู่ครับแสนปลายต่อปี
ครับ ครับ
แสนปลาย
คิดไว้ว่าในอนาคตว่าเถอะ
ครับ
เนี่ยล่าสุดได้
ปัจจุบันนี้แหละครับ
ยินข่าวว่าขายงัวไปก่อนนั่นนี่หน่วยหลายเท่าไหร่ก็ท่าน
ครับ ผมขายไป4ตัว
ครับงัวนี่
ถอดลูกมันออกไปนะครับขายไปแสนกว่า
ครับสี่ตัวเห็นเงินแสนพี่น้อง
ครับเงินแสนกว่า
ทำเป็นเทนาบ่ได้เด้อท่านเนาะ
บ่ถึงหมื่น ผมกรีดยางอยู่นี่ครับกรีดยางสองสวน
ครับยางแล้วก็มีเลยครับข้างเทิงพุ่นพี่น้อง
ครับผม
ครับ
ยางสองสวนนี่ก็เฮามันเป็นเงินแบบขายแล้วก็กินไปกินไปแต่ว่ามันว่าเพื่อนตัวนี้มันเป็นรายได้ปี
ครับ
ขายเทื่อเดียวเฮาก็ได้เป็นแสน
เป็นเงินเก็บเลยแล้วก็ได้เป็นก้อนพร้อมนะท่านเนาะ
ครับ แรกๆขายแรกๆก็ได้เงินหมื่น
ครับ
ขายต่อมาก็ได้80,000กว่าต่อมาก็มาขายหลักแสน
ครับ
ลองขายเบิ่งหลักแสนกว่า
ครับเอาถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากจะมาปรึกษาหรือข้อควายข้องัวนำกันจังซี่
ครับผม
อยากจะโทรมาเล่นกับท่านเลขานี่เบอร์โทรศัพท์ท่านเลขาเบอร์หยังเนาะ
061
ครับ
062
ครับ
3195ครับ
ครับติดต่อได้ตลอดนะท่านเนาะ
ครับตาม
ถ้ามีงานมีการเพราะว่าเพิ่นเป็นนักการเมืองอาจจะ ยากแน่ลางเทียก็ต้องเข้าใจเนาะคนของสังคม
เปลี่ยนบ่รวยแล้วครับเปลี่ยนมาเก็บ20 ปีแล้วบ่รวยผู้อื่นรวยแต่ว่าผมบ่รวย
เอาคลิปนี้ก็อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนผมกับท่านเลขา แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ